คลิปนี้นะคะก็จะมารีวิวรถ MG ES คันนี้นะ ว่าใช้มา 3 เดือนแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เป็นรถไฟฟ้า 100% คันแรกเลยนะคะ ที่แพรกับแฟนเนี่ยซื้อมาใช้นะ ก่อนหน้านี้ก็คือเป็น Haval H6 ที่เพิ่งขายไปนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะว่าทำไมถึงขาย คันนั้นนะก็ซื้อมาไม่ถึงปีเหมือนกัน แล้วก็ขายไปแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นคันนี้นะคะ สาเหตุหลักๆเลยเนี่ยเราอยากใช้รถไฟฟ้า 100% เพราะว่ามันขับได้เยอะ อย่างคันนี้มันขับได้ 412 กิโลเมตรนะ แต่จริงๆมันก็ได้ประมาณ 350มาแหละ ถือว่ามันก็พอเพียงอะที่ขับในกรุงเทพอะแล้วก็ราคาไม่ถึงล้าน อีกนิดนึงก็จะถึงล้านละ
ร้านมีทอน
เราอะผ่อนด้วยกันนะคะ ประมาณ 14,000 นิดๆเอง ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ประหยัดมากๆ เพราะว่าถ้าเป็นน้ำมันอะแล้วเราขับอย่างเงี้ยมันเดือนหนึ่งอะมันต้องเป็นหลักหมื่นใช่ปะแต่ว่าโนบิอะจ่ายค่าไฟทุกเดือนอะประมาณ 2,000 กว่าบาทเอง คือไม่ถึง 3,000 ด้วยนะ แล้วขับเยอะมากนะทุกคน 3 เดือนเนี่ยขับไป 9,409 กิโล เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะ เอาจากมุมแพรก่อนแล้วกันนะ แพรเป็นคนไม่ค่อยได้ขับเท่าโนบินะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือประหยัดมากๆ มันแบบเป็นอิสระในการขับขี่ทุกคนจะไปไหนก็ได้ คือโนบิเขาก็จะขับไปให้หมด เพราะว่าไฟฟ้ามันถูกจริงๆ ส่วนข้อดีที่2ก็คือถ้าแพรไปขับเองอะ แพรขับง่าย เพราะว่าไซส์อะมันเล็กลงมาฮาว่ามันใหญ่มาก แพรเคยขับแบบ 2-3 ครั้งแล้ว แล้วแพรก็บอกโนบิว่าไม่เอาแล้วไม่ขับแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมันเป็นคันนี้คือแพรขับสบายเลย แล้วพอมันเป็นไฟฟ้า 100% ทุกคน มันก็คือออกตัวดี เร่งดี ขับแรงอะไม่รู้พูดไม่ถูกอะคือเป็นผู้หญิงอะนะ เราก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนรถน้ำมันใช่ป่ะ มันเหยียบแล้วมันก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ข้อดีของแพรก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้โนบิพูดข้อดี เดี๋ยวเอาอ่ะโนบิพูดข้อดี
อันแรกเลยก็คือที่ชาร์จอะมันอยู่ข้างหน้า เวลาที่แบบเราจะไปชาร์จข้างนอกอะแล้วแบบสถานที่อะมันไม่ค่อยอำนวยหรือว่ามีรถจอดเยอะอย่างเงี้ยเราก็จะชาร์จได้ง่ายกว่าคนอื่นไม่ต้องไปนั่งหามุมเข้าอะไรเงี้ยคือเราจิ้มตรงๆเข้าไปแล้วก็เสียบชาร์จใกล้ๆตู้ได้เลยที่กับฮาว่าอะครับบางทีอะเราต้องหามุมถอยหลังเอาตูดเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วมันอยู่ข้างๆบางทีอะสายมันไม่ถึงไงลำบากนิดนึงข้อที่สองนะครับก็ไฟฟ้าล้วนอ่ะมันประหยัดอยู่แล้วไงมันประหยัดกว่าน้ำมันอ่ะเวลาที่เราจะออกข้างนอกก็เหมือนแพรเลยอยากไปไหนก็พาไปง่ายๆไม่ต้องคิดมากเรื่องแบบน้ำมันอะไรเงี้ยชาร์จที่บ้านอยู่แล้วอันที่สามก็คือเหมือนกันคือเหยียบแล้วมันพุ่งแบบไม่ต้องรอรอบรถเวลาที่เราจะแซงอย่างเงี้ยมันก็จะปลอดภัยด้วยแบบไม่ต้องรอกลัวคันข้างหลังมาทิ่มตูด
แล้วก็รู้สึกลำบากขึ้นไหมที่มาใช้ไฟฟ้า 100% แบบไม่มีน้ำมันแล้ว
ก็เพิ่งมาคิดหลังๆนะว่าเวลาเดินทางไปต่างจังหวัดอ่ะต้องไปชาร์จเหรอเนี่ยบางทีก็แอบขี้เกียจเหมือนกันที่ขี้เกียจแบบวางแผนขี้เกียจแวะชาร์จอ่ะถ้าเทียบกับฮาวาอ่ะจะไปง่ายกว่าเพราะว่ามันแบบใช้
มีน้ำมันอะเนาะ
หมดก็คือใช้น้ำมันไฟฟ้าหมดก็คือใช้น้ำมันได้เลยอ่ะมันก็สบายใจกว่า
ใช่ ใครที่กังวลอะว่าจะเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้า 100% ดีไหมอะคือถ้าขับในกรุงเทพนะ แบบไม่ต้องคิดมากเลย
เหลือ
แบบเหลือมากๆบางทีใช้2วันได้เลยนะ แบบขับเยอะๆอะขับยังไงก็ ไม่หมดทุกคนแต่ถ้าใครที่ออกต่างจังหวัดบ่อยๆแล้วไม่ได้เป็นคนวางแผนเป็นระบบระเบียบหรือว่าขี้เกียจแบบแพรอย่างเงี้ยก็คือไม่แนะนำเพราะว่าอาจจะต้องตามหาตู้นิดนึงเนาะบางทีมีก็ไม่ได้แปลว่าชาร์จได้นะคะ
ใช่ ใช่ คือเรื่องของแบบเวลาออกต่างจังหวัดอะแล้วเราต้องไปแวะชาร์จอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะมีเรื่องของเวลาด้วยที่แบบเราอาจจะต้องใช้เวลามากขึ้นในการเดินทางในแบบเส้นทางนั้นอย่างเงี้ย
อืม
เออไม่อยากเสียเวลาขี้เกียจแวะมันก็ทำไม่ได้ถ้าเป็นคันนี้
อืม
มันต้องแวะชาร์จต้องแบบเผื่อเวลาเยอะ
แล้วก็เดินทางบางทีเดินทางกับคนอื่นด้วยนะมันก็ไม่สะดวกอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
ๆยังก็ติดอยู่แต่ว่า
ติดนิดนึง
ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตในเมืองไง
อืม
มันก็เลยแบบในเมืองอะคุ้มค่าสบายๆมาก
ใช่แล้วก็คือบ้านแพรมีรถของพี่ของพ่อด้วยบางทีอะถ้ามันต้องใช้จริงๆอะเราสามารถสลับรถได้ไงแต่ว่าถ้าเป็นคนที่ใช้รถคันเดียวเลยเราจะต้องไปต่างจังหวัดบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คิดว่ายังไม่สะดวกนะยังไม่แนะนำเท่าไหร่ถ้าเราจะใช้รถไฟฟ้าเราต้องมีความรับผิดชอบนิดนึงนะในการชาร์จอะคือแพรไม่มีไงแต่คือโนบิมีไงก็เลยใช้ได้
ๆอืมใช่ มีแต่ยังเริ่มขี้เกียจแล้วเนี่ย
เออ อันเนี้ยก็เดี๋ยวพูดข้อเสียเลยละกัน ข้อที่แพรไม่ชอบ เฉพาะ MG ES คันนี้นะ ไม่เกี่ยวกับรถไฟฟ้าคันอื่นนะ ข้อแรกเลยเนี่ยที่แพรติดมากๆเลยติดอยู่ในใจมากๆ เอ๊ะ ถ้ามีเงินนะก็อาจจะซื้อคันใหม่นะ ก็คือที่นั่งตรงข้างคนขับตรงเนี้ยมันแคบมากทุกคน เราอะเทียบกับรถเก่าอะฮาวาฮาวาอันนั้นอะจะบอกว่ามันใหญ่นะ ใหญ่กว่ารถปกติเยอะเลย แต่พอเปลี่ยนมาคันเนี้ยแรก ๆ เราไม่ได้รู้สึกอะไรนะ แต่พอหลังๆอะเราก็รู้สึกว่าเออมันเล็กจริง ๆ เพราะว่าเหมือนแม่ตัวเองอะเคยพูดว่ามันเล็ก
อืม อืม
แล้วนี่ก็คิดว่ามันเล็กลง เพราะว่าฮาวามันใหญ่เกิน พอคันนี้เล็กลงก็เลยรู้สึกว่ามันปกติ แต่พอไปนั่งเทียบกับคันอื่นเรื่อยๆ เรารู้สึกว่ามันเล็กค่ะ มันไม่ใช่ว่าเล็กกว่าฮาวานะ มันเล็กเลย เมื่อก่อนอะแพ้ขับ Honda City ใช่ปะมันก็ไม่ได้เล็กขนาดนี้ทุกคน แล้ว Civic ของโนบิอะมันก็ไม่ได้เล็ก แล้วรถคันนี้คือเขาอะเทียบเท่ากับ Civic นะ มันเป็นรุ่นกลางๆอะจริงๆอะมันเป็นรุ่นที่แบบอยู่บนกว่า City ด้วยซ้ำเนาะ คือเขาบอกว่าคันนี้กว้างแล้วนะ แต่ว่ามันก็เล็กทุกคนคือแพรเป็นคนที่ชอบนั่งขาสมาธิใช่ปะแล้วขามันก็ติดทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา แล้วก็เวลาแพรแบบเอาขาวางใช่ปะมันก็มีสิทธิ์ที่ขาตรงข้อเท้าอ่ะมันจะไปติด แล้วถ้าเราอ่ะจะเลื่อนเบาะไปข้างหลังเนี้ยมันก็ได้ แต่ถ้ามันมีคนมาข้างหลังเราด้วยอ่ะ มันก็กลายเป็นว่ามันไปดันที่นั่งของคนข้างหลังอ่ะ อันนี้ก็รู้สึกแบบนิดนึงเพราะว่าเรานั่งทุกวันไง ความที่ราคารถอ่ะกับรุ่นรถอ่ะที่เขาบอกว่ามันเท่าซีวิกอ่ะมันน่าจะใหญ่กว่านี้หน่อยใช่ไหมอันนี้รู้สึกปะ
ก็รู้สึกเหมือนกันตอนที่มีคนมานั่งข้างหลังอ่ะคือเขาจะบ่นกันเพราะว่าปกติอ่ะถ้าเกิดว่าเรานั่งขับคนเดียวอ่ะเราก็จะปรับตามที่เราแบบนั่งสบายไงซึ่งมันก็จะแบบพื้นที่มันใช้พื้นที่เยอะ
ใช่ อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีคนข้างหลังก็ไม่มีอะไรแต่ว่าพอคนข้างหลังมานั่งเขาจะบอกว่ามันแคบ
ใช่คือโนบิเป็นคนที่ถอยที่นั่งอะลงไปเยอะ
ประมาณนี้
ซึ่งเขาปรับอย่างเงี้ยอยู่แล้วปกติกับรถคันอื่นๆนะก็คือไม่มีปัญหาเลย
ใช่
แต่พอเป็นคันเนี้ยก็คือเวลาพี่สาวแพรขึ้นรถมาแล้วนั่งข้างหลังก็จะด่าว่าโนบิมึงถอยอะไรมาเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
มันจะแทบจะนอนขับอยู่แล้ว
กลายเป็นแบบว่าโดนด่านะ ส่วนข้อที่2ของแพรเนี่ยก็คือ ที่นั่งฝั่งคนขับทุกคนมันเป็นการปรับเบาะแบบ manual นะคะ มันไม่ใช่ auto แต่ว่าฝั่งคนขับอะคือเขาเป็น auto นะ คือแพรก็รู้สึกว่าอีกนิดนึงอะมันก็จะล้านแล้วนะทำไมเขาถึงแบบไม่ทำ auto มาให้มันจบๆวะ แต่ว่าอันเนี้ยก็ยังไม่ได้ติดมาก เพราะว่านานๆเราก็ปรับที เราก็นั่งเหมือนเดิมอยู่แล้วอะทุกวันนอกจากโนบิเขาจะพาสาวมานะ
ไม่มีหรอก
<laughs> เราถึงจะแบบว่าต้องปรับ ส่วนอีกข้อหนึ่ง MG เนี่ยเขาก็จะมีระบบความปลอดภัยอะไรของเขาใช่ปะที่ช่วยเบรกช่วยอะไรอย่างเงี้ย คือตอนที่เราทำคลิปฮาวาเราก็มีพูดเรื่องระบบไปนะว่ามันไม่เสถียรไอระบบเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ยคันฮาวาอ่ะมันกระชากกลับอย่างเงี้ยคือมันน่ากลัวใช่ปะคันเนี้ยคือเรื่องระบบอะน้อยลงเหมือนมันอะเสถียรมากขึ้น แต่มันมีอีระบบช่วยเบรกปะ
ใช่ใช่
ที่เราหน้าที่เรากรีดกันหลายทีอะไปเซ็นเซอร์อะไรก็ไม่รู้แล้วมันก็เบรกตึกอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็กรีดกันในรถอันนะแต่ว่าโนบิปิดไปแล้วนะสำหรับใครที่ซื้อมาก็ปิดไปแล้วกัน
เออ
แล้วก็ข้อสุดท้ายของแพรนะ เวลาปรับแอร์มันก็จะต้องมากดตรงนี้ใช่ปะเวลาแพรลดปุ๊บอะมันอะชอบไปโดนเซ็นเซอร์ว่าให้ลมอะมาออกทางเท้าแทนเนี่ยเห็นปะว่าไฟอะจริงๆตอนแรกอะถ้ามันออกข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้มันจะมีรูปลม
เส้นลม
แต่พอเสร็จแล้วอ่ะพอเรามากดปรับแฟนมันไปโดนตรงขาทุกครั้ง แล้วเราก็จะต้องมากดปิดตรงเนี้ยว่าไม่เอามันออกตรงเท้านะ เอาออกแต่ข้างบนทุกครั้งกด10ครั้ง กดติดอีตรงเท้าเนี่ย10ครั้ง แล้วก็ต้องมากดปรับอย่างนี้ทุกรอบก็ไม่รู้ว่ามันจะทำมาใกล้กับอีปุ่มกดแฟนทำไมทำให้แบบตรงเนี้ยลำบากนิดนึงปรับแอร์ทีนึงต้องกดหลายรอบ แต่ก็ยังดีกว่าฮาว่าคือปรับโคตรยากเลย
ปรับแต่ในจออย่างเดียวนะ
ฮาว่าคือปรับแต่ในจออย่างเดียว อันนี้ก็พูดเรื่องข้อเสียของแพรไปแล้ว แพรคิดไม่ออกละ เดี๋ยวให้โนบิเป็นคนพูดที่เหลือแล้วกัน
ข้อแรกก็จะเหมือนกับแพรเลยก็คือเรื่องของที่นั่ง ก็เพิ่งมารู้ว่ามันแคบตอนที่มีคนมานั่งเนี่ยแหละปรับนู่นปรับนี่จะปรับนั่งกว้างๆหน่อยก็ไม่ได้มันก็เลยอึดอัดนิดนึงข้อที่สองอ่ะก็จะเป็นเรื่องของเนี่ยที่วางแก้วน้ำอ่ะถ้าเราวางแก้วใหญ่แก้วหนึ่งแล้วอ่ะแล้วเราจะซื้ออีกแก้วใหญ่แก้วหนึ่งมาวางคือมันแทบจะใส่ไม่ได้เลยคิดว่ามันเล็กเกินไปตรงเนี้ยแล้วก็เรื่องต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของแสงสะท้อนอ่ะคอนโซลรถตรงเนี้ยมันจะสะท้อนกับกระจกข้างทำให้มองกระจกข้างยากน้องชายผมมันก็ซื้อ MG ตัวนี้เหมือนกันเขาก็ไป wrap สีดำตรงนี้แทนให้มันไม่สะท้อนแล้ว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือประตูข้างหลังอ่ะที่มันเป็น manual ใช่ไหมมันค่อนข้างหนักอ่ะแล้วมันไม่มีไฟฟ้ามาให้ด้วยไงมีแต่โช้คช่วยนิดหน่อยก็เลยแบบหนักไปหน่อยอ่ะ
เออ
ถ้าสำหรับผู้หญิงก็คือหนักนะ
อันนี้ผู้ชายนะ ผู้ชายยังรู้สึกว่าหนักนะ ไอประตูท้ายข้างหลังอะแพรต้องใช้พลังมหาศาลในการแบบว่างัดมันขึ้นมามากๆนะ
เวลาปิดก็ต้องดึงลงมาทั้งตัว
เอออีตอนเวลาปิดอะคือหนัก feeling ว่าไป weight training อยู่อะแต่ว่ามันอะสามารถเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าได้แต่มันต้องเสียตังค์เพิ่มเป็นหมื่น
ใช่ใช่
อืม หลักๆก็ให้โนบิเป็นคนเปิด เปิดไม่ไหวมันหนัก
ใช่ไง
เราคือใช้ฮาวามาอีฮาวาก็คือเปิดง่ายปิดง่ายเวอร์
แต่ว่าก็คือกดปุ่มเดียวก็ปล่อยให้มันเปิดนะปล่อยมันปิดไงแต่ก็
เอ อ อันเนี้ยแหละคือข้อที่คิดถึง
ใช่ใช่แต่ว่าราคามันก็ต่างกันมากไง
อือ เออราคามันต่างกันเท่าหนึ่งทุกคนจะมาว่า MG ไม่ได้นะคะ
อืมใช่
แล้วมีข้ออื่นอีกปะ
ข้อสุดท้ายละก็คือจะเป็นเรื่องของเบาะหลังเนี่ยเวลาพับเบาะลงมามันจะไม่เรียบเงยเงยขึ้นมาหน่อยๆอ่ะเวลาที่เราวางของยาวๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยสะดวกนิดนึงอ่ะแต่ขนของได้สบายไม่มีปัญหาอะไรแค่มันไม่เรียบเท่านั้นเอง
เออเรื่องการชาร์จอะไรอย่างเงี้ยระบบมันเสถียรหมดเลยปะ
จอ เรื่องชาร์จไม่มีปัญหา
เออเพราะว่าฮาว่าเราเคยพูดไงคลิปที่แล้วว่ามันไม่เสถียร
ค่ะ ก็ถ้าเรื่องการชาร์จอ่ะก็ถือว่าก็ดีเลยนะมันไม่มีปัญหาอะไรอ่ะคือแค่ไม่มีปัญหาอะไรก็โอเคแล้วแหละเพราะว่าตอนฮาวาไปชาร์จ DC อะไรเงี้ยมันจะแบบชาร์จไม่ได้ตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างชาร์จไม่ได้ที
MG เนี่ยมันเป็นรถไฟฟ้าออกมาหลายรุ่นออกมานานหลายปีแล้ว มันเลยไม่มีปัญหาแล้วรู้สึกว่าชีวิตมันสะดวก
ใช่
ไปชาร์จที่ไหนก็ได้ นี่นะแล้วเราก็ได้บัตร
ใบละร้อย
MG แบบนี้นะ ใบละ100ถ้าจะซื้ออ่ะ คือเอาไปชาร์จตามโชว์รูมของ MG อ่ะเขาจะมีจุดชาร์จให้เฉพาะ MG โดยเฉพาะ ก็คือเราอ่ะจะได้ตู้ชาร์จของ MG อ่ะเพิ่มขึ้นมา อ๋อ แล้วก็พูดเรื่องลำโพง ลำโพงคันนี้คือโอเคมากๆเลยเป็นลำโพงของ
อ๋อ
JBL ฟังเพลงดีดีเลย
ใช่ ขับรถเพลินมาก
ถ้าคนที่จะเปลี่ยนจากรถน้ำมันมาเป็นรถไฟฟ้า แนะนำไหมคันนี้
ถ้ามีงบประมาณนี้อ่ะคือคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากทั้งประหยัดน้ำมันนะขนของได้คือมันอเนกประสงค์ดีอ่ะ
อืม
ใช้งานให้มันคุ้มๆไปเลยเหมาะสำหรับวัยรุ่นตั้งตัว
เออ ซึ่งก็คือเรา
วัยรุ่นอยู่
คือถ้าเทียบกับ ในราคา 900,000 กว่าแล้วในรุ่นรถระดับเดียวกันนะคือคันนี้คือโอเคตอบโจทย์เลย ตอบโจทย์ในการใช้งานนะทุกคน
ใช่
ใครเนี่ยที่สนใจจะเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้า 100%นะ คันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครที่มีงบน้อยลงมาอีกอ่ะ MG EP นะ ที่มันเป็นรุ่นก่อนรุ่นเนี้ย ก็ประมาณ 700,000 กว่าเองนะทุกคน
ใช่แต่แค่ฟังก์ชันมันจะไม่เท่าตัวนี้แค่นั้นเอง
ฟังก์ชันหน้าตาอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนตัวนี้นะ แล้วก็ MG4 ที่
ราคาประมาณนี้เลย
ราคาประมาณนี้ขับดีกว่านี้ เพราะว่าพี่สาวขับ BM มันบอกว่าขับเหมือน BM เลย แบบว่ามีความใกล้เคียงกันมากๆ แต่เล็กหน้าตาภายนอกอะ่ะ คือแพรกับโนเบียชอบคันนี้มากกว่าก็เลยมาซื้อคันนี้นะ อันนั้นก็แล้วแต่คนไปลองแล้วก็จะรู้ ใครมีคำถามอะไร ก็พิมพ์มาถามกันได้นะคะเดี๋ยวจะให้โนบิมาช่วยตอบด้วยละกัน เพราะว่าบางเรื่องแพรก็ไม่รู้ไงเกี่ยวกับรถอะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็แค่นี้ละกัน ไว้มีประเด็นอะไรอื่นๆ เราก็อาจจะมาอัดคลิปบอกอีกนะทุกคน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย